ฤดูทำบุญละมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทย
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมงานทอดกฐินสามัคคีโดยบริษัทชวีวันกรุ๊ปจำกัดเพื่อสมทบทุนปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอาคารพระพุทธรูปปางสมาธิบนยอดเขาณวัดนาธิการามวัดหัวเขาท่าก่อหมู่ที่ 6 ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรวันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 นี้ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 11 กำหนดการวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกาพิธีสมโภชองค์กฐินเวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีมหรสพสมโภช วันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 ตรงกับแรม 12 ค่ำเดือน 11 เวลา 10 นาฬิกา 19 นาทีเคลื่อนขบวนแห่องค์กฐิน 10 นาฬิกา 30 นาทีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีชมการแสดงของนักเรียน
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มต่อเต็มสาวเบ้าไม่ปอง
เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีพิธีถวายองค์กฐินและเวลา 13 นาฬิกาพิธีมอบทุนการศึกษารับพรกรวดน้ำเป็นเสร็จพิธีประธานอุปถัมภ์องค์กฐินคุณท่านดร.ชวีวรรณคำภานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประธานบริษัทในเครือชวีวันกรุ๊ปจำกัดร้อยโทชาญวิโรจน์รัตนประเสริฐอดีตอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 8 อย่าลืมวันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 นี้แรม 12 ค่ำเดือน 11 ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพและร่วมงานทอดกฐินสามัคคีณวัดนาธิการามวัดหัวเขาท่าก่อหมู่ 6 ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนโดยพร้อมเพรียงกัน
ฉะนั้น อาตมาภาพ ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่มาร่วม ในงานทอดกฐิน เพื่อจะได้สำเร็จเป้าหมายตามที่ วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ หากงานนี้ ไม่มีคุณท่านดร.ชวีวรรณคำภา ก็คงจะไม่มีโอกาสที่ได้มีพระพุทธรูปและสถานที่ปฏิบัติธรรม นี้ถือว่า เป็นบุญ ของคนชาวอำเภอหลังสวน ที่ได้มีพูดง่ายว่าได้มีเศรษฐีใจบุญ มาร่วมพัฒนาวัดนาธิการาม อาตมาภาพในนามเจ้าวาดวัดนาธิการามขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานในการทอดกฐิน ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอเจริญพรทุกๆคนเทิน